เฮ้อสาใจกูยิ่งนักยูฟ่ารอบลีกเฟสเตะกันครบแล้วนะครับแปดนัดผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยคลิปนี้เราจะมาสรุปกันครับว่าแต่ละทีมจบอันดับไหน top แปดก็คือทีมที่ผ่านเข้าไปรอรอบ สิบหก ทีมเลยหน้าตาเป็นยังไงและก็ทีมที่ต้องไปเพลย์ออฟมีใครบ้างและเพลย์ออฟเสร็จเนี่ยมีโอกาสเจอใครบ้างก็ไปดูกันเลยครับเริ่มแรกดูผลการแข่งขันนัดที่แปดนัดสุดท้ายกันก่อนนะครับคู่แรกครับอาแจกนะครับเปิดบ้านแพ้กับโอลิมเปียกอส หนึ่งสอง ถัดมา Arsenal ครับแม้ว่าพี่แกจะการันตีเข้ารอบในฐานะ top แปดไปแล้วนะครับแต่พี่แกก็ยังชนะนัดสุดท้ายครับกลายเป็นว่าชนะแปดนัดรวดนะครับยังโหดเลยครับก็คว้าจ่าฝูงไป perfect ครับสำหรับรอบลีกเฟสนี้สำหรับ Arsenal ก็เปิดบ้านชนะไครัตอามาตี้ สามสอง ในนัดสุดท้ายและคู่ถัดมาก็คือแอตเลติกบิลเบาเปิดบ้านแพ้กับสปอร์ติ้ง สองสาม นะครับถัดมาแอตเลติโกมาดริดก็เป็นอีกหนึ่งทีมจากสเปนที่แพ้นะครับเปิดบ้านแพ้กับโบโดกริม หนึ่งสอง แต่ว่าทั้งสองทีมได้ไปต่อทั้งคู่นะครับโบโดกริมก็คว้าโควต้าไปแบบบุดวิดนะครับส่วนแอตมาดริดแต้มที่ตุนไว้ก็ยังเพียงพอนะครับที่จะได้ไปต่อในฐานะอะไรเดี๋ยวไปเช็คดูอีกทีนะครับถัดมาครับ Barcelona นะครับก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับเปิดบ้านชนะ เอฟ ซี โคเปนเฮเกน สี่หนึ่ง นะครับมันต้องอย่างนี้สิยาเมาซัดสองราฟินยาแรดฟอร์ดยิงด้วยโอ้เอาเรื่องนะครับผลงานบอกเลยน่าประทับใจนะครับทะยานขึ้นมากกว่า top แปดและมีอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เรายิ้มหวานก็คือมันสวนทางกับเพื่อนรักไงเออเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันถัดมาครับเลเวอร์คูเซ่นเปิดบ้านชนะบียาร์เรอัล สามศูนย์ อันนี้ก็ไม่ผิดคาดนะครับบียาร์เรอัลก็ตกรอบไปแล้วนะครับไม่มีลุ้นแล้วถัดมาครับเบนฟิก้าเปิดบ้านชนะ RealMadrid สี่สอง ครับ ฝั่งมาดริดเปิดก่อนด้วยนะเอ็มบัปเป้เปิดก่อนหลังจากนั้นเบนฟิก้าซัดทีเดียวสามลูกรวดเลยครับก่อนที่เอ็มบัปเป้จะยิงตามตีตื้นเป็น สองสาม แต่ช่วงท้ายนาทีที่เก้าสิบกว่าๆทดเวลามาดริดมาโดนใบแดงสองใบนะครับเออแล้วก็โดนยิงนำห่างเป็น สี่สอง อีกก็จบที่ สี่สอง นะครับพี่มาดริดแกล่วงลงมานะครับจะหลุด top แปดหรือเปล่ารอดูถัดมาครับงูใหญ่ Inter มิลานนะครับโหดครับบุกไปยำคาบ้านดอร์ทมุนด์เลย สองศูนย์ นะครับแต่ก็ยังได้ไปต่อทั้งคู่นะถัดมาครับบรูคเปิดบ้านชนะมักเซย สามศูนย์ แฟรงก์เฟิร์ตตกรอบไปแล้วนะครับก็โดน Tottenham ฮอตสเปอร์มายำอีกนะครับ สองศูนย์ Liverpool โอ้โหโหดครับเปิดบ้านชนะการาบัก หกศูนย์ ก็จัดการนัดส่งท้ายแบบจึ้งๆเลยนะถัดมา ManCity ฟอร์มกลับมานะครับเปิดบ้านชนะกาลาตาสลาย สองศูนย์ โมนาโกเสมอกับยูเวนตุส ศูนย์ศูนย์ ถัดมาปาโฟสนะครับเปิดบ้านชนะสลาเวียปาร์คที่ตกรอบไปแล้ว สี่หนึ่ง นะครับแต่คะแนนของปาโฟสก็ยังไม่เพียงพอที่จะทำให้พวกเขาได้ไปต่อนะก็ร่วงตกรอบไปคู่ถัดมาครับนี่สาแก่ใจผมยิ่งนักนะครับผมบอกว่ามันจะดีต่อบาร์ซ่ามากๆถ้าเกิดคู่นี้ซึ่งมีอันดับอยู่ใน top แปดอยู่แล้วทั้งสองทีมก็คือเปเชกับนิวคาสเซิลผมบอกว่าถ้าเกิดเสมอกันเนี่ยมันจะดีต่อทีมด้านล่างมากและก็เสมอกันจริงนะครับโอ้โหเข้าล็อกเลยนะครับถัดมา Bayern ก็ยังบุกไปชนะ พี เอส วี สองหนึ่ง นะครับแม้ว่าก่อนเตะพวกเขาจะการันตีเข้ารอบในฐานะ top แปดไปแล้วก็ตามนะครับแต่สุดท้ายก็ยังชนะได้อยู่ดีก็แกร่งเนาะถัดมาครับ Chelsea บุกไปชนะนาโปลี สามสอง นะครับก็ดูว่าเป็นไปตามคาดนะผมก็มองไปทางฝั่ง Chelsea แล้วก็บอกว่า Chelsea น่าจะชนะสัก สามหนึ่ง อะไรอย่างงี้มันออก สามสอง เกือบไปแล้วนะครับนาโปลีมาเกินคาดนิดหน่อยนะครับถัดมาคู่สุดท้ายยูเนียนเปิดบ้านชนะอาตาลันตา หนึ่งศูนย์ คู่นี้ถือว่าผิดนะผมมองฝั่งอาตาลันตาแต่ยูเนียนมาวะอ่ะถัดมาครับมาสรุปตารางคะแนนนะครับแต่ละทีมได้ผ่านเข้ารอบในฐานะอะไรบ้างเริ่มแรกครับ top แปดนะครับทีมที่ได้ตั๋วแบบพิเศษเลยไม่ต้องเพลย์ออฟไปรอรอบสิบหกทีมเลยทีมแรกก็คือ Arsenal จ่าฝูงนะครับแข่งแปดนัดชนะแปดนัดเลยโอ้โหพี่จะโหดไปไหนเนี่ยถัดมา Bayern อ่าอันดับสองนะครับมีพลาดแพ้หนึ่งนัดถัดมาอันดับสาม Liverpool อันดับสี่ Tottenham ฮอสเปอร์อันดับห้า Barcelona นะครับโอ้พลิกขึ้นมาเลยนะครับนัดสุดท้ายเป็นเหตุเออถัดมาทีมที่หกก็คือ Chelsea เจ็ดสปอร์ติ้งลิสบอนโอ้โหอันนี้เซอร์ไพรส์มากนะครับฟอร์มดีแบบเกินคาดจริงๆและทีมอันดับแปดก็คือ ManCity นะครับพลิกเข้ารอบแบบหวุดหวิดเลยนะครับและทีมที่หลุดออกมาจากโซน top แปดก่อนหน้านี้อยู่อันดับสูงๆเลยนะครับก็คือ RealMadrid หลุดมาครับจากนัดสุดท้ายเนาะแพ้ผมว่าพี่แกตั้งใจพี่แกอยากเตะยูฟ่าเยอะๆเพราะรายการนี้เป็นรายการของพี่แกนะครับเอออยากไปเตะเพลย์ออฟอะไรเงี้ย ใจพี่ได้จริงๆว่ะเออเวลาได้แชมป์มันจะได้มี story แบบลุ้นระทึกไงเออมันจะได้มีช็อตอะไรแบบนั้นผมว่าพี่แกตั้งใจให้หลุด top แปดแล้วไปเพลย์ออฟ <laughs> เพราะว่าที่ผ่านมาพี่แกอยู่เหนือเราตลอดนะครับแล้วก็ชอบบอกว่าเราเป็นใต้เท้าเขาและสุดท้ายพี่แกยอมมาเป็นท่านใต้เท้าเราเลยนะครับเพื่อ footage เวลาได้แชมป์เนี่ยจะได้มี footage ให้ตัดเยอะๆนะครับลุ้นๆอะไรเงี้ยคือโซนดับเก้าถึงยี่สิบสี่เนี่ยคือจะต้องมาเพลย์ออฟกันนะครับและใครจะเจอใครเดี๋ยวเรามาดูกันดับสิบก็คือ Inter มิลานนะครับนี่ขยับขึ้นมานะจากนัดสุดท้ายที่ชนะดอร์ทมุนด์สุเปเชกับนิวคาสเซิลสิบเอ็ด สิบสองเนี่ยหลุดลงมาเนื่องจากเสมอกันอย่างที่ผมบอกเลยครับก็เลยทำให้ทีมที่อยู่โซนเนี้ยขยับขึ้นไปอยู่ top แปดนะครับเพราะว่าทีมที่อยู่ top แปดก่อนหน้านี้อย่างมาดริดเปเชนิวคาสเซิลนั้นสะดุดนัดสุดท้ายไงเออก็เลยหลุดลงมานะครับถัดมายูเวนตุสก็เสมอได้แต้มหนึ่งก็ยังเพียงพอที่จะได้ไปต่อนะครับเช่นเดียวกับแอตมาดริดที่แพ้นัดสุดท้ายแต่แต้มก็ยังมีเพียงพอให้ได้ไปเพลย์ออฟกันต่อนะครับอาตาลันตาเหมือนกันแพ้เหมือนกันแต่แต้มก็ตุนไว้เยอะอยู่ก็เลยได้ผ่านนะสิบหกเลเวอร์คูเซ่นสิบเจ็ดดอร์ทมุนด์สิบแปดโอลิมเปียกอสสิบเก้าคลับบรูกยี่สิบกาลาตาสลายยี่สิบเอ็ดโมนาโกยี่สิบสองการาบักยี่สิบสามโมโนกริมและยี่สิบสี่เบนฟิก้าครับเฉียดฉิวเลยและสุดท้ายชนะพี่ราชันก็ถือว่าเป็น moment ดราม่าของพวกเขาเหมือนกันนะเออในการแบบล้มราชันน่ะแล้วเข้ารอบอ่ะโอ้โหแล้วแบบเตะในบ้านด้วยเนาะแฟนบอลคงคลั่งไปเลยอ่ะชนะราชันเข้ารอบด้วยโอ้โหก่อนเตะคงซึมแดกอะแบบเออไม่รอดแน่ๆเลยพี่ราชันน่าจะมายำเราแน่ๆเลยสรุปเป็นไงล่ะพี่ราชันแกไปเวอยากเพย์ออฟนะครับเออต้องขอบใจความใจดีพี่แก อ่าและหลุดออกมาจากอันดับ ยี่สิบสี่ ก็คือ ยี่สิบห้า ถึง สามสิบหก ก็คือตกรอบนะครับ ที่น่าเสียดายก็น่าจะเป็นนาโปลีเนาะหลุดไปแล้วเออประมาณนี้ถัดมาเรามาดูกันครับว่าในรอบเพลย์ออฟเนี่ยใครเจอใครบ้างและเวลาผ่านไปแล้วเนี่ยมีโอกาสเจอทีมไหนบ้างที่เป็นรอรอบ สิบหก ทีมเนาะคือกฎในรอบเพลย์ออฟมันจะต้องจับประกบคู่กันเนาะซึ่งมันก็จะมีทีมวางและทีมไม่วางนะครับนะครับทีมวางก็คืออันดับ เก้าถึงสิบหก ทีมไม่วางก็คือ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสี่ ก็คือทีมวางก็จะไม่เจอกันเองนะครับทีมไม่วางก็เช่นกันก็จะไม่เจอกันเองอ่ะอาจจะงงนะครับไม่ต้องไปสนใจมาดูตรงนี้ดีกว่าดิผมตีลูกศรให้เลยมุมซ้ายบนสุดอ่ะมาดูเคสนี้นะครับแชมป์เก่านะครับได้อันดับ สิบเอ็ด ข้างๆก็คือ สิบสองนิวคาสเซิลไม่ใช่ว่าเปเชเจอนิวคาสเซิลนะเปเชนี่ต้องจับฉลากครับว่าจะเจอกับข้างบนเนี่ยยี่สิบเอ็ดก็คือโมนาโกหรือคาราบักนะครับเปเชต้องจับฉลากว่าจะได้เจอใครเช่นเดียวกับนิวคาสเซิลนะครับก็จับฉลากว่าจะได้เจอโมนาโกหรือคาราบักนะครับพอจับเสร็จปุ๊บก็เตะกันสองแมตช์นับคะแนนถ้าเสมอต่อเวลาเตะจุดโทษนะครับก็เหมือนรอบน็อกเอาท์เลยและสมมตินะครับเปเชเจอโมนาโกฝรั่งเศสเจอกันเองนิวคาสเซิลเจอคาราบักและผลปรากฏว่าเปเชผ่านเข้ารอบนิวคาสเซิลก็ผ่านเข้าไปเหมือนกันก็จะมาอยู่ตรงนี้ครับโอ้โหเฮียบาซ่ามีสิทธิ์เจอเปเชนะครับก็ต้องมาจับฉลากกันอีกทีเหมือนเดิมครับว่าใครจะได้เจอใครนะครับบาซ่าเจอเปเชหรือเปล่าหรือจะเป็น Chelsea ที่ไปเจอแชมป์เก่าอย่างเปเชก็จับฉลากเหมือนกันนะครับประมาณนั้นอ่ะหวังว่าจะเข้าใจนะครับทีนี้ผมมา preview ความรู้สึกนะครับว่าอะไรกันเนี่ยทำไมจะต้องมีดวงที่จะเจอกับเปเชอีกแล้วนะครับคือยังไม่ชัวร์หรอกว่าจะผ่านรอบเพลย์ออฟไหมแต่โอกาสก็สูงเลยเนาะสมมติเปเชนิวคาสเซิลผ่านมาเออสำหรับผมที่เป็นแฟนบาร์ซ่าแน่นอนอยากให้ทีมโมนาโกคาราบากเนี่ยพลิกล็อกเข้ารอบมานะครับอยู่แล้วแต่มันยากเนาะสมมติเปเชนิวคาสเซิลมาผมก็อยากเจอนิวคาสเซิลมากกว่านะเพราะว่าก็เคยชนะมาแล้วอะแต่ก็ประมาทไม่ได้นะเขาก็อยากแก้แค้นเราอยู่สุดเจอเปเชถ้าเกิดจำเป็นต้องเจอก็เจอได้นะครับอยากล้างแค้นอยู่เหมือนกันถึงแม้ว่าจะมีโอกาสโดนย้ำแค้นมากกว่าก็ตามนะครับแต่ใครมันจะชนะกันได้ตลอดเนาะมันก็ต้องผัดกันบ้างนะครับซึ่งผมคิดว่าถ้าเกิดเจอเปเชรอบนี้เราชนะแน่ๆผมเชื่ออย่างนั้นก็รอดูนะครับสำหรับตรงนี้นะครับบุญจะพาวาสนาจะส่งสักแค่ไหนก็รอดูทันลงมาครับคาบรุกอันดับสิบเก้า ยี่สิบกาลาตาสไลลุ้นครับว่าจะได้เจอใครระหว่างยูเวนตุสหรือแอตมาดริดเนาะก็ลุ้นกันว่าใครจะได้เจอใครนะครับยูเวนตุสเจอขับบุ๊กหรือเปล่าหรือเจอกาลาตาสไลแอตมาดริดจะเจอขับบุ๊กหรือเปล่าหรือกาลาตาสไลอ่ะก็ย้ำนะครับให้เข้าใจแล้วถ้าเกิดยูเวนตุสผ่านเข้าไปแล้วก็แอตมาดริดผ่านเข้าไปสมมุตินะก็เป็นลุ้นครับว่าจะเจอสัตว์ปีกตัวไหนหงหรือไก่นะครับก็มาลุ้นกันอีกทีและถัดลงมาครับโบโดกริมกับเบนฟิก้าลุ้นกันครับว่าจะเจอใครนะครับระหว่างมาดริดกับ Inter เออและสมมุตินะเอาโอกาสสูงๆเลยมาดริดกับ Inter ผ่านไปครับก็มาจับฉลากกันอีกทีว่าใครจะได้เจอใครนะครับมาดริดเจอสปอร์ติ้งหรือเปล่าหรือเจอ ManCity โอ้โหถ้าเจอ ManCity นี่ก็คือดวงสมพงษ์กันเกินนะครับเหมือนบาร์ซ่าเปเช่แต่คู่นี้เจอกันบ่อยที่สุดแล้วล่ะครับชาติก่อนทำบุญด้วยกันเยอะเนาะชาตินี้ก็เลยเจอกันบ่อยหน่อยจุดกลายเป็นเกลียดกันแล้วอะถัดลงมาครับบรูเซียดอร์ทมุนด์ อันดับ สิบเจ็ด กับโอลิมเปียกอสอันดับ สิบแปด ก็มาลุ้นกันครับว่าจะจับเจอใครระหว่างอันดับ สิบห้า อตาลันตาหรือ สิบหก เลเวอร์คูเซ่นนะครับ และถ้าสมมุตินะดอร์ทมุนด์นะผ่านไปเลเวอร์คูเซ่นผ่านไปก็ไปจับครับว่าจะเจอใครระหว่าง Arsenal กับ Bayern นะครับโอ้ Arsenal Bayern นี่คือรูปปากหวานเจี๊ยบนะครับก็คือไม่ได้งานยากนะครับแต่ถ้าเกิดดอร์ทมุนด์เจอ Bayern นี่อันนี้ก็ไม่แน่ไม่นอนเหมือนกันนะครับเพราะว่ารู้ไต่กันดีนะครับเจอกันในลีกบ่อยอันนี้ก็ต้องรอลุ้นนะครับอ่ะประมาณนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดใครยังไม่เข้าใจก็จะพูดอีกอย่างนึงก็คือมาจับฉลากอีกทีว่าใครจะอยู่ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวานะครับประมาณนั้นหรือให้ผมลองเดาไหมว่ารอบเพลย์ออฟเนี่ยใครจะเจอใครอ่ะลองวงเล็บดูนะครับ ประมาณนี้เออหรือเอารอบสิบหกทีมด้วยไหมเอาประมาณนี้นะครับให้มันเดือดเดือดแตกๆไปเลยเอาสิโลกใบนี้มันจะอยู่ยังไงแล้วทุกคนล่ะครับคิดเห็นยังไงคิดว่ารอบเพลย์ออฟโอ้ยากไปเนาะเชียร์ใครอยู่คอมเมนต์มานะครับแสดงตัวหน่อยเจอกันครับคลิปหน้า